สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมารีวิวต้นไม้ในบ้านนะคะ คราวนี้ต้นไม้ในบ้านของจริง เพราะว่าอัญเชิญมาจากโรงเรือนนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในบ้านเลยวันนี้ก็มาแนวแบบแต่งต้นไม้ในบ้านคือเลี้ยงต้นไม้ในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะยุ้ยก็จะมาอัปเดตต้นไม้นำเข้านะคะ ที่ยุ้ยเอาเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง ต้นแรกนะคะก็คือต้นนี้เลยนะคะ นี่ฟรายเด็กนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เลี้ยงยากมากแล้วยุ้ยก็พยายามลองเลี้ยงมาแบบหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่ว่ารอบนี้ก็คือรอดนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ ก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้มาจากร้านสยาแพนนะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ให้นะคะ ต้นนี้คือน่ารักมากนะคะ เป็นมอนสเตร่านะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือจะเป็นจันเงินนะคะ จันเงินคือสวยมากนะคะ อันนี้จันเงินใครยังไม่มีนะคะ ก็ไปเก็บได้นะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่ตอนนี้น้องตุยไปนิดนึงนะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ นี่ ไตคัลเลอร์นะคะ คือตอนขนส่งมานี่ <laughs> น้องหักนิดนึงนะคะนี้จากร้านพี่เหรียญทองนะคะ ที่ตลาดต้นไม้สบายใจนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่มีไป F ได้นะ ตอนนี้น้องราคาลงมาเยอะมากๆแล้วนะคะ เมื่อก่อนราคาค่อนข้างสูงเลยถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้นะคะ น้องราคาไม่แรงแล้วนะคะ ใครที่อยากได้ก็ไปซื้อกันได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวก็รอน้องแข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น EP Marble นะคะ ก็เป็นน้องใหม่ของบ้านเหมือนกันนะคะ นี่น่ารักไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ EP Marble ใครที่ยังไม่มีก็ไปจับจองกันได้นะคะ ราคาน้องตอนนี้นะคะ ก็หล่นลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนก็ใบละหลักหลายหมื่นนะคะ แล้วก็น้องแพนด้าค่ะ อันนี้เป็นน้องแพนด้านะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้อัลโบอีกหนึ่งต้นค่ะ อันนี้จากสวนน้องนัทนะคะ นี่ ราคาดีมากๆนะคะ ใครยังไม่มีอัลโบฮอลแลนด์นะคะ แนะนำนะคะ ไปซื้อได้ที่สวนน้องนัทเลยนะคะ ราคาดีมากแล้วก็ต้นไม้สวยแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ อันนี้ก๊อกซี่เนียนะคะ นี่ไม้ดอกนะคะต้นนี้เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ลองไปหาดูนะคะ ราคาไม่แพงเหมือนกันนะคะ นอกจากต้นไม้ใหม่ๆแล้วนะคะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก fertilife นะคะ อันนี้เลยนะคะ ดูแลต้นไม้ยังไงต้นไม้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ได้มีการทดลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับการ ซื้อปุ๋ยนะคะ ที่จะมาดูแลน้องๆนะคะ ให้แข็งแรงเติบโตแล้วก็สวยแบบนี้นะคะ เราก็มีน้องใหม่นะคะสำหรับเดือนนี้เหมือนกันนะคะ fertilife นะคะมี2ไซส์นะคะ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก แล้วก็มีไซส์ใหญ่ ๆ เลยอีกอันนึงนะคะ ซึ่งยุ้ยก็ไม่ได้ถือมาเนาะสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะ แล้วก็ IG นะคะ ซึ่ง packaging เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใช้ง่ายนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่เลยค่ะ มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงต้นไม้นะคะ ไม่สามารถกะจำนวนให้ปุ๋ยของน้องได้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ น้องไม่ overdose แน่นอนนะคะ แล้วสามารถใส่ชิดโคนได้ด้วยนะคะ ไม่ให้ทำให้เกิดรากเน่านะคะ วิธีใช้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะ แค่โรยหน้าดินนะคะ แล้วก็รดน้ำได้เลยค่ะ อยู่ได้นานนะคะถึง 90 วันก็คือ 3 เดือนนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลต้นไม้ใหม่ๆนะคะ ช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะ ยุ้ยก็แนะนำตัวนี้เลย เดี๋ยวยุ้ยไปแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ ว่าตัวนี้เขามีดีอะไรบ้างนะคะทำไมเราถึงต้องเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
fertilife นะคะมี NPK สูงถึง 14 13 13 เลยนะคะ เม็ดของเขานะคะไม่หักไม่แตกง่ายนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยค่ะ กระบวนการของการทำงานของ fertilife จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความชื้น pH ของดินและชนิดของดินนั้นๆนะคะ ใช้ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่โรยหน้าดินแล้วรดน้ำได้เลยค่ะ NPK คือธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้นั่นเองค่ะ N ไนโตรเจนช่วยบำรุงต้นบำรุงใบให้มีสีเขียวค่ะ ส่วน P ฟอสฟอรัสช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้แตกหน่อออกผลออกดอกค่ะ ส่วน K โพแทสเซียมช่วยให้พืชแข็งแรงทนต่อโรคและแมลงได้ค่ะ
อันนี้คือไฟเด็ดม่วงกัน โอ้ รากเยอะมาก เป็นไงกันบ้างคะหลังจากฟังรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะชอบ fertilife กันบ้างไหมคะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะซื้อนะคะสามารถซื้อได้ที่ Shopee Lazada เพจ Facebook แล้วก็ IG นะคะเดี๋ยวนี้จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะใครที่เป็นต้นไม้มือใหม่แล้วกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะดูแลต้นไม้นะคะยุก็แนะนำอันนี้เลยนะคะใช้ง่ายสะดวกนะคะเหมาะกับมือใหม่มากๆค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะจบการรีวิวต้นไม้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ฝาก fertilife ไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ